เฮ้ย ลัน
ไม่รู้พี่เหนือ
ทางตันว้าย
และนี่คือสิ่งที่พวกผมต้องเจอในคลิปวิดีโอนี้ครับ
สถานการณ์มันตึงเครียดเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร อุ้ย
พี่เหนือ
อะไร
อะไรเนี่ยพี่พาผมไปเจออะไรเนี่ย ฮะ
ทันจิร่วงนักล่าอสูรเราจะมาปราบมุซาน
<laughs> นักล่าอสูรเหรอโอ้โหทำไมผมใส่สูทวะเฮ้ยฮาจิโร่ใส่สูทโอ้
ใช่
แม่งเอ้ยจบแล้ว เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเล่นกับ mod ใหม่กันนะพี่เหนือเนาะซึ่งต้องบอกว่า mod นี่มันค่อนข้างที่จะ
ใช่
น่ากลัวไหมไม่รู้เพราะว่ายังไม่เคยลองกันเลยทั้งสองคนเลยยังไม่เคยลองกันเลยเฮ้ย
แต่ฟังจากเสียงคือมันได้อยู่นะเมื่อกี้
ได้อยู่ใช่ไหม
เสียงเป็นเหมือนแมลงนะ
โอ้ชิบหายแล้ว
เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า The Glowling Man ครับ มีรูปร่างลักษณะคล้าย Slender Man กับ Smile Dog รวมกันนะ โดยต้นกำเนิดมาจากเรื่องเล่าแนว Creepypasta ที่ถูกแชร์ใน Reddit และบอร์ดแนวสยองขวัญต่างๆในช่วงปี 2010 และพฤติกรรมของมันก็คือชอบปรากฏตัวตามโรงพยาบาลตอนกลางคืนนั่นเองครับ
What the fuck? Doing there?
โอ้ย
อะไรลั่นเฮ้ยเสียงมัน
พี่เหนือ
ฮะ ได้ยินเสียงมัน
มันอยู่ไหน <laughs>
แล้วแบบเสียงสยองเหมือนกันนะแบบอยู่กลางป่าแล้วมันเป็นแมลงอ่ะ
หายแล้ว เขา
เกิดไบโอมถูกที่
เอาอะไร เอาเรามาปล่อยในเกาะอะไรเนี่ย ฮะ
<laughs>
<laughs> เขาเรามาปล่อยในเกาะอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย เสียงใครกระทืบอะไรวะ
อะไร ใครกระทืบอะไร พี่
เออ <laughs>
<laughs> พี่มันอยู่หลังต้นไม้อ่ะ
เดี๋ยวมันไปยัง
แต่ไม่รู้ต้นไหนอ่ะมันอยู่หลังต้นไม้สักต้นอ่ะผมว่านะมันดูเราอยู่เว้ย ไอ้มอนนี้
พี่ว่าเรา ออกไปก่อนไหมออกไปก่อนไหม
ออกไปก่อนนะออกไปก่อนก็ได้ปะ
ออกไปก่อนออกไปก่อนเราจะสร้างบ้านแนวไหนอ่ะ Watch Tower อ่ะ
ก็ต้องสร้างบ้านแบบ บ้านลอยฟ้าไหม ผมว่าเด็กเด็กเขาขอกันมา
เออนั่นแหละ
เนาะ
จัดไปดิ
เราต้องสร้างบ้านลอยฟ้ากันเออ
ได้เลย Watch Tower
สร้างบ้านลอยฟ้า
เฮ้ยหิมะ
แล้วก็แบบสร้างบ้านลอยฟ้าแล้วก็สลับกันอยู่ข้างล่าง
ฮะ
<laughs> สลับกันอยู่ข้างล่างเออ
ไป challenge เหรอ
challenge เอ้ยแต่นี่มันอะไรวะเนี่ย
ฝั่งนี้น้ำแข็ง
โอ้โห ผมไม่ได้เอ้ยแต่แบบไอ้บ้านนั้นมันดูแปลกๆอย่างว่าไอ้
อุ้ย
พี่เหนือ
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ผมขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว
อุ้ย อุ้ย
ไม่รู้อะ <laughs>
เสียงสยองกึ๋มใช้ได้เลยอ่ะ
มันอยู่ มันออกมาตอนเช้าเลยนะประเด็นอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
ใช่ตั้งแต่คืนแรกเลยด้วยเพิ่งเริ่มเข้ามาเล่นก็คือมาเลยอ่ะ
เออ แล้วประเด็นคือเราไม่เห็นมันอ่ะนั่นแหละอันนั้นคือสิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดละคือการที่เราไม่เห็นมัน เฮ้ยอะไรพี่
เฮ้ย อันนี้มันเป็นรหัสอันนั้นปะ มอสเหรอ
รหัสอะไรอ่ะไม่รู้แล้วทำไมมีรหัสอ่ะ
อุ้ยรหัส binary รหัส binary มันจะเป็นเลข0กับเลข1
รหัส binary เหรอ
ใช่ binary เราต้องเอาไปแปลอีกทีนึงว่ามันแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรคุณผู้ชมถ้าเห็นก็ช่วยแปลให้ทีครับนะ
ใช่ครับใครพอมีความรู้แปลให้ที
จะได้ช่วยเหลือกันโอ้โหโอ้โห โอ้โห ขอคนที่มีความรู้ใช้ ChatGPT แปลได้เลยครับ
<laughs>
<laughs> ขอคนที่ใช้ ChatGPT เป็นนะครับ
แต่รหัส binary เนี่ยที่เห็นล่าสุดที่เราเล่นด้วยกันคือ
แปลให้เลย
Broken Script นะ
เออแล้วทำไมมันอยู่ในเนี้ย ฮะผมงง
ผู้พัฒนาอาจจะ ทำให้มันมีความสามารถในด้านนี้ป่ะ
อ๋อทำให้ไอ ตัวแมลงนี่มีความสามารถใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
นี่ถึงขั้นรู้ภาษาอะไรถึงขั้นรู้รหัส binary ยังจะเป็นแมลงในป่าอีก
เออเป็นแมลงในป่าทำไมไม่อยู่ในเมืองอะโอ้รอดแล้ว
โอ้
โอ้พระเจ้าช่วย
หวานเจี๊ยบ
นี่มันหมู่บ้านอะไรวะเนี่ยฮะหมู่บ้านอะไรเนี่ยทำไมเขาไปอยู่กันอะไรแบบนี้น่ะชาวบ้านนี่มา โอ้โห
และเป็นหมู่บ้านใหญ่ด้วย
มานี่เลย โอ้โหมีซุปมีอาหาร แบบนี้ก็ใช้ได้ใช้ได้เอามานี่
แต่พี่ว่ายังไงเราก็ต้องสร้างบ้านลอยฟ้าพี่ว่าเราขโมยของดีกว่าแล้วก็ไปสร้างบ้านกัน
เออผมก็ว่างั้นแหละเออขอเตียงมาหน่อยแล้วกัน เอามานี่เลยเตียงมานี่ นี่ นี่เอาไป
ไปวางโครงไว้ก่อนไหมไปวางโครงบ้านไว้ก่อนแล้วค่อยไปขโมยของกัน
เอาของจากในบ้านให้หมด ได้พี่ วางโครงบ้านที่ไหนดีล่ะ
ไอ้ตรงสะพานไงที่รันบอกอะ
อยู่บนนี้ดีกว่า อ๋ออ๋อไป
ดวงดีจริงๆไปนะครับอันนี้เป็น Watch Tower นะครับเป็นเขาเรียกว่าศาสตร์ขั้นสูงสุดในการสู้กับผีนะบอกเลยใครที่เล่นมอด Horror นะครับจะรู้ดีว่า บ้านลอยฟ้าหรือว่า Watch Tower มันเทพขนาดไหนนะครับ ยกเว้นไอ้ผีตัวที่แบบว่ามันสไลด์หนอนมาหาเราแบบระยะประชิดตัวเท่านั้นนะถึงจะเอาไม่อยู่ นอกนั้นคือสบายครับ
สไลด์
รับมือได้หมด
ผีสไลด์หนอนเป็นยังไงเหรอพี่
ฮะอุ๊ย แล้วทำไมไม่มีที่ให้ขึ้นไปหน่อยวะน่ะ
ผีแมลงใช่ไหมผีสไลด์หนอนอ่ะ
<laughs> ใช่ผีแมลงผีสไลด์หนอน
<laughs> ผีสไลด์หนอน
ขุดให้หน่อย
น่ากลัวนะพี่ผีสไลด์หนอน
น่ากลัวดิอยู่ดีมาสไลด์หนอนได้ไงวะ
<laughs> สไลด์หนอน
สยองกึ๋มอ่ะ
สยองเลย <laughs>
ดูมันสร้างบ้านมันไม่ขุดตรงนี้ให้อ่ะ แล้วเราไม่มีขวานไง
ให้คือผมแบบกำลังหนีเอาตัวรอดจากพวกอันนี้เลยอะ จากซอมบี้อะไรสักอย่างเลยอะ
โอเควางเตียงหน่อยจะได้ save
อ่า วาง safe เหรอพี่เรา
ใช่ นี่แหละ
hardcore เลยพี่
<laughs> ก็เผื่อแบบเรายังมีชุบไง
อ๋อเออจริงเลยเนาะ อ่ะ
ต่อจากนี้จะเป็นสิ่งที่สนุกที่สุดละ ขโมยของอุ้ยโกเลมเต็มเลย
โอเค
เราให้โกเลมช่วยได้นี่ แบบสมมุติว่าถ้าเกิดเราต่อต้านไม่ไหวนะครับแล้วก็ล่อมาที่หมู่บ้านแล้วให้โกเลมจัดการ สไลด์หนอนมัน <laughs> อีกทีหนึ่ง อ๋อ คืออะไร มันทับซ้อนเหรอวะ โอ้ รู้แล้วลืมลงอะไรมาลืมลง Inventory Source มาว่ะทุกคน ขนมปังอาหารนี่เยอะแล้ว เหลือแค่หาพวกอาวุธไปป้องกันตัวเท่านั้น หมู่บ้านนี้น่าจะมีเหล็กอยู่นะ ชาวบ้านเริ่มนอนกันแล้วตอนนี้ New เมนู เฮ้ยเป็นร้านอาหารว่ะมาขออนุญาตปล้นนะครับ ขออนุญาตนะครับพอดีว่าปากท้องก็สำคัญนะครับ เอานี้ไปด้วย โอเคปล้นเสร็จเร็วก็กลับเร็วนะครับปล้นเสร็จช้าก็กลับเช้า <coughs> อุ้ย นี่ไง นี่ไงที่ผมตามหาอะไรคือการมีชุดก่อนในร้านอาหารวะเนี่ย ผมไม่เข้าใจ ผมงงว่ะ อุ้ยของดี อารันงงแล้ว VIP ข้างบนว่ะ เฮ้ยทำดีมากเลยนะเนี่ย นี่คือหมู่บ้าน NPC จริงๆเหรอวะ ทำดีเกิน ชอบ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  อาวุธ <laughs> อาวุธเต็มเลย มีความสุขว่ะ มันได้มาปล้นของของชาวบ้านเนี่ยมันช่างรู้สึกดีจริงๆนี่ไง
ว่าผมได้ยินเสียงหาหัวใจอะไรอ่ะ เฮ้ยพี่
ที่ไม่ได้ยินเฮ้ย
พี่
อลัน
เฮ้ยมันตีกับโกเลม โกเลมช่วยเราอยู่พี่นะ
ไปดูไหมไปดูไหม
ไปดู
ไม่เป็นงั้นน่ะ
ไหนผมมีเงาอยู่อ่ะ ผมมีหอกอยู่อ่ะ
โจมตีระยะไกลโจมตีระยะไกลให้ไม่เสียง
เอ้ยมันตีอยู่
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยมันยังไม่เล่นผมมันยังไม่เล่นผมมันตีกับโกเลมอยู่โอ้ย โอ้ยเอ้ยพี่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 
เฮ้ย ลัน
พี่พี่พี่ พี่เหนือพี่ ชิบหายแล้ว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 พี่เหนือพี่เหนือมันไล่ผมมันไล่เรามากพี่เหนือมันไล่เรามาก
พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่
โอ้มันไล่เรามาก
อุ้ยอลัน
The อะไร Glowling man
น่ากลัวนะ แบบมันไล่เหมือนเททูปูซานเลยว่ะเหมือนรถไฟอ่ะ
โอ้ โอ้อะไรวะ
เจอมันแล้วนะครับทุกคน เราผมเจอเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาต่อเนื่องเลยเหรอ
พี่เหนือ
ฮะ
มันอยู่ไหน
ดูช่วยกันดูช่วยกันดูช่วยกัน
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยน่ากลัวเนี่ย
อ๋อ
ตอนมาไล่มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
จริง มันแบบยิกหยุ่ยยิกหยุ่ยอ่ะมันมีแบบแขนน้อยๆอ่ะพี่เห็นไหม
เออมันเป็นแมลงจริงแต่แบบโอ้โหน่ากลัวกว่าว่ะ
โอ้ย
อลันโดนสไลด์หนอนเมื่อกี้ เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยพี่เหนือ พี่เหนือมันกลับมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เหนือ พี่เหนือพี่เหนือ พี่เหนือมาไล่พี่เหนือเฮ้ยมันไล่ผมมันไล่ผมชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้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 
กลัวตายกลัวตายอีกแน่นอน เออฉลาดฉลาดดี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  เชี่ยมันไม่ให้ไปเหรอวะ สองรอบติดนะทุกคน สองรอบติด
พี่เหนือ
สองรอบติดว่ะ ฮะ
เมลีไม่ไหวว่ะผมว่านะต้องปืนเท่านั้นอ่ะ
ยังไม่ได้ลองลาวาสักเท่าไหร่น่าจะเดี๋ยวเราต้องลงไปหาปืนช่วยกันอะ
อ๋อ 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 อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยต่อเนื่องเลยเหรอ
เออพี่เหนือทำไมมาไล่แต่ผมอ่ะพี่
เฮ้ย ทำไมมันเกิดที่เดิมอ่ะ
พี่เหนือ ไม่รู้พี่เหนือ
เฮ้ย
เดี๋ยวชิบหายแล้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 ว
ตีตีตี ลันล่อไปลันล่อไป
นี่ไงนี่ไงพี่รอผมรออยู่พี่
ล่อไปน้องล่อไป
ตีมันตีมันตีมัน เออตีมันตีมันพี่ตีมัน
นี่สไลด์หนอนนะมึง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง อยู่ได้ไม่นานอยู่ได้ไม่นาน
เออ พี่ว่าเราต้องใช้ปืนเพื่อที่จะจบ damage มันให้เร็ว
เออ
เราใจว่ะ 3รอบติดว่ะ
ผมเล็งปืนนะเว้ยพี่ เดี๋ยวเราต้องขุดไปอยู่ข้างล่างแล้ว ลงไปใต้ดิน
ดิ่งเหรอดิ่งหา เหมืองเลยเหรอไปหมูป่าบุกทะลวง
ครับ pickaxe เสร็จแล้วก็ จัดของให้มันดูแบบว่า
โดดลงมาเลย
มาแล้ว
โดดลงมาซ่าลัน
โอเคพี่ โอ้
เฮ้ยต้องขุดต้องเอานี้ด้วย
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ขุด copper ก่อนเหรอเฮ้ย
อะไร อะไรพี่ไม่รู้ ไม่รู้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 เอาชิบหายน้ำนี่ ขุดแม่งลงไปเลยนะ โอ้ โอ้ไม่ผมไม่รู้ว่าผมจะอุดไว้เอออุดไว้เลยพี่ เออ อุดลงไปเลย
โอ้ เฮ้ยไม่เอาเหล็กด้วยเฮ้ยเหล็ก
ดิ่งไปเลย เหล็กเหล็กแล้วพี่เหล็กแล้วพี่อ๋อเหรอ ไม่รู้พี่
พี่ว่านะถ้ามันอยู่ในเหมืองจริงๆคือนี่คือรังของมันเลยอะ
แล้วโต๊ะค้าปืนผมค้าไว้อยู่ข้างบนบ้านเลยน่าจะเอามาด้วยอ่ะลืม เออ
เราน่าจะต้องสู้ด้วยทุกอย่างที่มีปะ
โอ้ สู้ด้วยทุกอย่างที่มีใช่ไหม
ใช่
อ๋อ โอเค
อาทิเช่นลาวานี่ไง
ลาวามันจะใช้ได้ผลเหรอเราต้องการเหล็ก อ๋อ ได้เหล็กมากี่อันวะระหว่างลงมา
เดี๋ยวพี่ถือให้
ครับผม
อยู่ข้างล่างก็ระวังมันซายอสุดีนะเว้ยบอกไว้ก่อน
อ๋อ
ดีนะเอาไม้ลงมาด้วย ปั๊บ
ระวังมันเซ็ตหยอดใส่แหนมนะพี่
<laughs> เส้นหยอดใส่แหนมโคตรเปรี้ยวอ่ะ
<laughs> โคตรเปรี้ยว
<laughs> เส้นหยอดใส่แหนมโคตรเปรี้ยวเลยว่ะ
เซ็ตหยอดใส่แหนม แมลงมันเปรี้ยวใช่ไหมแมลงมันเปรี้ยวไหม พี่เคยกินแมลงไหม
พี่เค ยกินตั๊กแตนทอดตอนเด็กแล้วแบบมันบาดกระเพาะอ่ะขามันบาดลำไส้อ่ะก็เลยไม่ได้กินอีก
อ๋อไม่ได้กินอีกเลยใช่ไหม
แต่มันดีนะ
มัน
แต่ถ้าใส่แหนมน่าจะเปรี้ยวอยู่อะกูว่า
แค่พี่กินแบบใส่แหนมคนเดียวเถอะนะ
<laughs> เซ็ตหยอดใส่แหนมเฮ้ย อ๋อ ค้างคาวค้างคาว อารันจะเซ็ตหยอดใส่แหนม
โอ้ พระเจ้าช่วย
ฉันบอกนายแล้วใช่ไหมว่านายอย่าใส่แหนมเฮ้ย อ๋อนี่มันเป็นบั๊กเหรอ
โด นแมลงสยองใส่แหนม
ราชาแหนม
ฮอตสตัฟ
ราชาแหนมบายอลัน <laughs> หาเหล็กกันต่อเตอะ เฮ้ย
อะไรพี่
ตกใจเสียงวิ่งอลันนะเฮ้ย
มีอะไรให้ตกใจอะ
มันหันหลัง หรือเปล่า
อะไรอะ เอ้ย
เอาอีกแล้ว
พี่มันมองหน้าพี่อะ
<laughs> ได้มองกูใช่ไหม
ดูหน้ามันดิ พี่ปาให้มันโดนดิ พี่ เฮ้ยถ้าเราหันหลังล่ะ พี่ลองหันหลังดิ
ถ้าพี่หันหลังมันจะตาม
เออมันหันมันตามมาจริงๆด้วย
เฮ้ยรัน เอาลาวาไปล่ามันดิ
ฮะ โอเค เอาระบาดไปล่ามันใช่ไหม
ลาวาไปล่ามันดิใช่
โอเค
แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป้าหมายไปตีรันแทน
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่รู้
อันนี้ผมวางให้ละ
เฮ้ย
เอ้ยพี่
เจ็บเป็นสินะมึงอะ
เฮ้ย
ตีมาเลยตีมาเลยเอาโยเยปลอมตีมาเลย
เอาระเบิดไปด้วย ตีผมตีอยู่น่ะเอาหอกมาด้วยตีไงมันถึกจังเลยวะ เฮ้ยมันฮิวตัวเองได้นี่
น่าจะเลือด 200 200-300
พี่มันฮิวตัวเองได้นี่
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะมันมีแบบ เอฟเฟกต์แบบสีแบบชมพูชมพูขึ้นมา ตี ถึกจังวะเฮ้ย ถึกเกิน ถึกไปไหน
ซอมบี้ตีหลังหันหลังไม่ได้ ตีมันตีมันตีมันรัวๆนี่ไง
เฮ้ยตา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 ย ตาย ตายแบบไม่ต้องใช้ปืนนะ
สปาร์ตันก็ฆ่าได้แต่พี่ว่าเราหาปืนไปถล่มมันดีกว่าว่ะ
ผมว่าปืน
เฮ้ย
อะไร อะไร
เสียง มันคำรามใส่ข้างหูเมื่อกี้ตกใจหมด
โอ้
ว้าย
ยพี่ไผ่
โดด
พี่เนื้อพี่เนื้อ
โดดแล้ว ตามกูมาดิ
พี่เนื้อพี่เนื้อ เฮ้ยมาละมาละมาพี่ไผ่มาละมาพี่เนื้อ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ น้ำน้ำน้ำโอ้ พี่เนื้อโดนมันไล่
โอ้โหกลิ่นโคตรเปรี้ยวอ่ะเมื่อกี้มันใส่แหนมมาตัวนี้อะไร
เอ้ ย
เมื่อกี้กลิ่นโคตรเปรี้ยวอ่ะมาใส่แหนม
กินโคตรเปรี้ยว เอา โอ้พระเจ้าช่วย
โลกูไปไหนหมดกูไม่มีโล เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอเคลียร์ทีละแผล
ได้พี่
เยอะนะมึง พวกมึงมันเยอะนะ เยอะกันนะ นี่ไงเคลียร์
อ๋อขอบคุณมากเลยพี่
โอ้โดนผีซายอใส่แหนมว่ะเมื่อกี้
พี่เหนือพี่เหนือ
ฮะ
ขอบคุณมากเลยพี่แต่ทีหลังไม่ต้อง
คืออะไร คืออะไรวะ
<laughs> โอ้ผมเจอเพชร โอ้
โอ
โอ้้
โอ
โอ้้
โอ้
โอ้ตายแล้วซะ
โอ้นี่แหละเราน่าจะได้เหล็ก จำนวนมหาศาลจากที่นี่แหละขึ้นไป เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ไม่ผีมันเยอะจังวะ
เออ ตีตีหมดพี่ตีหมด
เฮ้ย
อะไรพี่
เสียงมันใกล้ๆนะ อ๋อเนี่ยเจอเหล็กแล้ว ลูกซองใช้แค่8ใช้แค่8เหล็กอะ
โอ้มีเจอเพชรด้วย
โอ้เราเจอเพชรบ่อยกว่าเจอเหล็กอีกนะเนี่ยโอ้ยโอ้โถเอ้ย
อะไรพี่
ตกใจซอมบี้
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเหล็ก ใช้ประมาณ16ชิ้นเราก็มีลูกซองแล้วส่วนกระสุนค้าไม่ยากเพราะว่าเรามีวัตถุดิบทั้งหมดแล้วนะครับ ใช้ไม่เยอะผมคิดว่ามันไม่น่าจะตายยากหรอก ไอตัวนี้ไม่เก่งเท่าไหร่แต่น่ากลัวทางตันว้าย
เออพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
โอ้ยมันไม่ไปด้วยว่ะ ตายซะมึง ตายซะมึง โอ้โหจังหวะโคตรนรกวิ่งสวนมาพอดีไม่เห็นเหรอวะน่ะ
ไม่เห็น เอ้ย
รันมีเหล็กเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ผมมีเหล็กอยู่หนึ่งอันอ่ะได้15 อันแล้ว
พี่มี8ออกกระต่อโอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมมาช่วยแล้ว
โอ้ย
พี่
โอ้ย
โชคดีนะพี่โชคดีนะพี่โชคดีนะ
โอ้โหมันอุด มันอุดหนีผม
โอเคโอเคไปช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
โอ้โห จังหวะอุดหนีคือแบบ <laughs> ให้ตายเถอะปืนที่เล่นได้ง่ายแล้วก็ดีนะครับสำหรับงบที่ จำกัดนะ ก็คือตัวนี้แหละ damage 36อันนี้ damage 35 สเปทอม ผมรู้ว่าเสียงมันเสียงเหมือนกันมากอะ มาเด สู้รบกับแฟนทอม นี่ไงนี่ไงนี่ไง มา นี่ไง เคลียร์ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่3นะครับผมดุเดือดมากทุกคนเดี๋ยวผมว่าจะจบมันภายในวันนี้แหละ โดยการฆ่าปืนนะจริงๆคือมันตายไปแล้วนะครับในเหมืองนะครับพวกผมกับรันช่วยกันสู้ จนมันสยองสุดแหนม ได้มาเยอะปะ
ฮะ
ได้มาเยอะไหม
ได้มา41อันอะ
เจ๋งมาดิวะ รอจนจะเป็นบ้าเลยเนี่ยอลันรอจนร้องเพลงอะไรไม่รู้แล้วตอนนี้
<laughs>
มันนานเกินไปแล้วอะ
เอ้ย
อะไร
ผมได้ยินเสียงพี่
เฮ้ย อีกแล้ว
ไหน
มาแล้วเว้ย
เอ้ย I am not me ฉัน
ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ใช่ตัวเองอลันยิงมัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ้าวพี่ปืนติดปืนขัด
ยิงมัน เอ้า ไปขัดลำกล้องเหรอ
ปืนขัด ปืนขัดอ้าวปืนขัดบ่อยจังเลยอะ
เฮ้ยยิงมัน
มันยืนโง่ๆของมันเนี่ยเอ้ยมันยืนนิ่งๆของมันเนี่ย นี่ไง โอ้ยปืนไม่ดีเลยเหรอ ปืนขัด <laughs>
เฮ้ย อะไรอย่าหันหลังดิ
มันไม่หันหลังเลยพี่ ทำไมมันถึกจังเลยอะ อะ
ถึกเหรอถึกเหรอถึกเหรอ
นี่ไง
ทำไมลาวาไม่โดนตัวมันวะ
พี่วางลาวาดีๆพี่
นี่ไง กูวางอย่างนี้เลย
เลือดมันเยอะมากเลยอะ เลือดมันเยอะมากอะ
ยิงมัน ยิงมันต่อน้องพี่ไม่กล้าตีมันพี่กลัวมันสวนสวย
เอ้ยตายตายตายเอ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเสียง phantom
easy ป่ะ เฮ้ย
easy อะไรพี่
มัน phantom เต็มเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่แค่กลัวว่ามันจะมาอีกอะเอางี้ไหมลองแยกกันหาไหมเผื่อมันจะเล้าใจ
โอเค ลองแยกกันหาก็ได้พี่
ได้
เดี๋ยวผมทางจะไปกับเฮีย
พี่ไปขึ้นที่สูงละ วันนี้ฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอนกตัวหนึ่ง มันถามว่าฉันจะไปไหน ฉันจึงตอบว่าไปให้ไกลอลันอลันมีปืนไหมอลัน มันไปไหนแล้ววะ ว้าย มาดิ มาดิมึง เฮ้ยมันขึ้นได้ เค ขึ้นมา ขึ้นมา ไม่ไปซะ
เอ้ยเอานี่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  พี่เนื้อเป็นไง
เบนยังอยู่นี่
เออ
มันไปแล้วเหรอมันไปแล้ว
ไป มันปีนขึ้นไปหาหรือเปล่า
ใช่มันปีนแต่พี่แบบว่ากันทัน ลันไปวิ่งตรงไหนมาเมื่อกี้
ตรงกลางหมู่บ้านเลย
พี่วิ่งล้อตามป่าเว้ยมันซุ่มอยู่ในป่า